สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับยามเช้าวันนี้ครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับสำหรับลังที่3นะครับมาเป็นตอนที่2นะฮะลังที่3ตอนที่2ครับเดี๋ยวนี้นะฮะมารับชมกันพี่ว่ามีรายการอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยกันครับสำหรับวันนี้หากชอบรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับมาลุยกันพี่นะสำหรับค่ำคืนนี้เช้าวันนี้ฮะ นี่ฮะมาลุยรายการที่1กันเลยครับนี่ฮะ ป๊าบเปิดขึ้นมาครับรายการที่1ฮะ นะฮะ รายการที่1เปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อผงขาวพุทธคุณนะเนื้อผงขาวพุทธคุณพี่เลขค้นเบอร์113ฮะ นี่ฮะหน้ากากนะรายการนี้350 บาทครับพี่นะฮะรายการที่1นะครับต่อมาเป็นรายการที่2นะครับ รายการที่2ครับโอ้โหรายการนี้ฮะเปิดออกมาเป็นเนื้อชั้นหมากครับเลขค้นเบอร์28นะฮะเลขค้นเบอร์28ครับพี่เนื้อชั้นหมากตะกรุดทองทิพย์2ดอกนะครับคู่เลยนะครับรายการนี้400 บาทนะครับรายการที่2นะครับต่อมาครับเป็นรายการที่3ครับพี่ชาย รายการที่3ครับเปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อผงธูปนะฮะสวยๆเลยพี่เลขค้นเบอร์พี่223เนื้อผงธูปตะกรุดทองแดง3ดอกนี่ฮะนี่ฮะสวยๆเลยครับรายการนี้ครับรายการที่3นะครับ400 บาทนะครับรายการที่3นะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่4ฮะ รายการที่4ครับขออนุญาตเปิดออกมาครับรายการนี้ นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูรายการสักครู่นี่ฮะ รายการนี้นะฮะ รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อชั้นหมากตะกรุดเงินนะฮะ นี่ฮะเนื้อชั้นหมากตะกรุดเงินครับนี่ โอ้ รายเนื้อผงธูปเหรอ เนื้อผงเมื่อสักครู่นี้ฮะเนื้อผงธูปนะ ไม่ออกสบู่เลือดนะครับไม่ใช่ชั้นหมากครับพี่นะรายการที่2อ่ะนี่อันนี้เป็นเนื้อชั้นหมากครับนี่ตะกรุดเงินนี่ฮะ เลขค้นเบอร์192พี่นี่ตะกรุดเงินคู่นะครับนะ450นะฮะรายการที่4ฮะ ต่อมารายการที่5ครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานตะกรุดเงินนะฮะรายการนี้400นะเลขค้นเบอร์150นะครับรายการนี้450 บาทครับเลขค้นเบอร์150นะครับเนื้อใบลานนะครับตะกรุดเงินคู่นะพี่นะจะสร้างน้อยนะฮะ ต่อมาครับรายการที่6เปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อว่านน้ำเงินนะฮะตะกรุดทองทิพย์นะฮะเลขค้นเบอร์ เป็นไม่ส่อง เลขค้นเบอร์310นะครับเลขค้นเบอร์310พี่รายการนี้นะฮะ300ไอ้400 บาทนะครับรายการนี้400 บาทนะครับรายการที่6นะครับต่อมาครับรายการที่7ครับ รายการที่7เปิดมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากหน้ากากทองทิพย์ครับเลขค้นเบอร์367ครับ เลขค้นเบอร์367ครับพี่นี่ไอ้369นะ369นี่ฮะสวยๆเลยพี่รายการนี้400บาทนะครับนี่ฮะ400บาทนะครับรายการนี้เนื้อชั้นมากนะครับ ต่อมาฮะรายการที่8ครับ รายการที่8เปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะฮะ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับตะกรุดทองแดงครับเลขค้นเบอร์205รายการนี้เอาไปพี่350บาทครับนะ350บาทครับพี่นะครับต่อมาเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9เนี่ยขออนุญาตเปิดพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับเป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีตะกรุดนะฮะทองทิพย์2ดอกเลขค้นเบอร์178นะฮะเนื้อแร่เหล็กน้ำพีพี่ยังสวยเลยฮะนี่ นะครับรายการนี้เอาไปพี่ชาย400บาทนะครับ400บาทเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับนะฮะ ต่อมาครับรายการที่10ครับ แป๊บนะครับ รายการที่10เปิดมาพี่โอ้โหเหมือนกันนะรายการนี้เนื้อแรกน้ำพีเนื้อกากทองทิพย์นะฮะ เลขค้นเบอร์162ครับนะเลขค้นเบอร์162ครับพี่สวยๆเลยนะครับนะ400บาทนะครับ400บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่11นะฮะรายการที่11เปิดมาพี่โอ้โห รายการนี้เนื้อผงงาช้างฮะ รายการนี้เป็นเนื้อผงงาช้างนะฮะโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับนี่ฮะทุกรายการนะที่โรยจีวรจะเป็นหลวงปู่มหาศิลาหมดเลยพี่นี่ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะงาช้างเนี่ยผงงาช้างคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่ฮะ เด็ดๆเลยครับนะ400บาทนะครับ400บาทนะฮะ เลขค้นเบอร์พี่นะฮะ เลขค้นเบอร์70นะครับ400บาทนะครับนะฮะรายการที่11นะฮะต่อมาครับรายการที่12รายการที่12เปิดออกมาครับเป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับหน้ากากทองทิพย์เลขค้นเบอร์224ฮะเลขค้นเบอร์224ครับหน้ากากทองทิพย์นะพี่รายการนี้นะครับเอาไปนะครับ400บาทนะครับลดได้นะครับนะทักมาได้นะครับ องค์ไหน400พี่ทักมาเลยนะฮะทักมาเลย300ให้3องค์เลยให้3องค์ละพันพอนะครับต่อมาพี่ชายครับรายการถัดไปครับนะรายการที่13โอ้โหรายการที่13เป็นเนื้อว่านเกสรเนี่ย นี่ฮะว่านเกสรคุกจีวรปู่มหาศิลาเลขค้นเบอร์527นะครับ นะฮะเลขค้นเบอร์529เอา5เอา529นี่ฮะ400บาทนะครับ400บาทนะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่14 รายการที่14เปิดออกมาครับเป็นเนื้อ นะฮะ สบู่เลือดนะฮะ ตะกรุดเงินนะเลขคนเบอร์248นะฮะเรื่องว่านสบู่นะฮะ นี่ฮะรายการนี้เอาไป400พี่นะตะกรุดเงินนะฮะต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่15ครับ รายการที่15เป็นเนื้อผงขาวพุทธคุณนะครับปัดนาคนะครับ เนื้อผงขาวพุทธคุณปัดนาคพี่เลขคนเบอร์55เลขเบิ้ลนะ นี่ฮะรายการนี้เอาไป400นะครับเลข55เลขเบิ้ลด้วยนะ นะฮะต่อมาครับรายการที่16ครับ รายการที่16เป็นเนื้อจินดามณีนะฮะ เป็นเนื้อจินดามณีคุกแร่เหล็กน้ำพีครับเลขค้นเบอร์130ฮะ เนื้อจินดามณีคุกแร่เหล็กน้ำพีนะครับ นี่ฮะ เนื้อผงจินดามณีคุกแร่เหล็กน้ำพีนะฮะ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์131ครับหามเงินหามทองฮะ นะฮะเลขค้นเบอร์131หามเงินหามทองพี่เอ้ย130นะฮะนี่ สวยๆเลยพี่นะ นี่ รายการนี้400บาทนะครับนะ400บาทนะพี่นะรายการที่16นะฮะ ต่อมาครับรายการที่17ครับ รายการที่7โอ้โหมาเลยครับ มาเลยครับเนื้อดินเผาท่าสะแบงครับนะ ท่าสะแบงเลขค้นเบอร์165ครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์165พี่700บาทนะน้องขอที่700บาทพอพี่นะครับท่าสะแบงนะครับ นะฮะขอที่700บาทพอพี่รายการที่17นะครับต่อมาครับรายการที่18ครับ นะครับ รายการที่18ขออนุญาตเปิดครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะฮะ นี่ฮะเนื้อผงธูปโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขค้นเบอร์324นี่ฮะรายการที่400บาทนะพี่รายการที่18นะครับต่อมาครับรายการที่19ครับ รายการที่19เป็นเนื้อผงธูปหน้ากากทองทิพย์ลงยาจีวรเลข code number โอ้โห หมายเลข1ตัวเดียวหลักเดียวฮะเลข code number หมายเลข1ตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้ขอที่500บาท นะฮะหัวรองหัวหน้าครับนะ หัวหน้าหมายเลข1เลยขอที่500บาทนะพี่นะรายการที่19นะครับ ต่อมาครับรายการที่16 10 20นะฮะ รายการที่20เปิดมาเป็นว่านแดงนะครับว่านแดงกุทองทิพย์3ดอกพี่รายการนี้เอาไปพี่400บาทนะครับเลข code number ฮะ29 29เลยพี่ นะ29นะเห็นชัดคือ29นะฮะ400บาท ต่อมาครับรายการ21นะฮะ รายการ21เปิดออกมาครับโอ้โหเนื้อผงทูบโรยจีวรนะพี่ เนื้อผงทูบโรยจีวรนะพี่เลขของเบอร์342ฮะรายการนี้400บาทนะพี่นะรายการที่21นะครับต่อมากันต่อครับพี่รายการที่22ฮะ รายการ22เป็นเนื้อผงนะฮะงาช้างครับนี่ เนื้อผงงาช้างเลขคนเบอร์6ไอ้143นี่ฮะ รายการนี้450บาทนะครับ450บาทนะครับเนื้อผงงาช้างนะครับต่อมาครับรายการที่23ครับ โอ้โหรายการที่3เป็นเนื้อว่านนะฮะ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเลขคนเบอร์131พี่รายการนี้เอาไปที่350บาทครับนะฮะ350บาทพี่นี่ครับต่อมาพี่รายการที่24ครับ นี่25โทษทีพี่รายการ25ครับนี่รายการนี้นะฮะ โอ้โหรายการนี้ฝังตะกรุดเงินนะ รายการนี้ฝังตะกรุดเงินพี่นะครับขอแบ่งปันพี่นะฮะที่400บาทนะครับฝังตะกรุดเงินเลขค้นเบอร์265นะครับเลขค้นเบอร์265พี่นะว่านสบู่นะฮะเอาไปพี่400บาทตะกรุดเงินนะฮะ ต่อไปการ25ครับเปิดมาฮะโอ้โห25เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับปัดทองเลขคนเบอร์321ฮะโอ้โหเลขเรียงด้วย321พี่รายการนี้เอาไป400บาทนะครับครับนะฮะ321จากร้ายกลายเป็นดีครับพี่นี่ฮะ ความหมายนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปพี่รายการที่26ครับโอ้โห มาคู่ครับ26มาคู่ครับปัดหน้าปัดทองเลขคนเบอร์251ครับนี่รายการนี้ก็400บาทนะครับ400บาทต่อมาครับรายการ27นะครับ รายการที่27โอ้โหรายการนี้เปิดออกมาครับ รายการ27รายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อ ผมดูแบบ เนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะฮะคุกจีวรฮะโอ้โห นี่ฮะเนื้อแร่เหล็กน้ำพีคุกจีวรปู่มหาศิลาเลขโค้ดเบอร์หมายเลข12ครับรายการนี้เอาไป400บาทนะครับต่อมาครับรายการ28ครับ รายการ28เปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีฮะ นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อว่าน108นะฮะนี่ ว่าน108จินดามณีครับนี่ เลขคนเบอร์85ครับนะเลขคนเบอร์85พี่ นี่ฮะ รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับ450บาทนะครับ450บาทนะครับ เนื้อว่าน108นะครับ จินดามณีนี่ฮะต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่29นะครับรายการที่29เปิดมาครับโอ้โห นะฮะรายการนี้นะผมเปิดดู รายการนี้ก็เป็นเนื้อจินดามณีนะฮะ นะรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะ แร่เหล็กน้ำพีครับนี่ใส่อันนี้ใส่ทองแดงครับนี่สวยๆเลยครับนี่ เลขโค้ดเบอร์62ครับจะรวมกันจะ8นะครับนะต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปฮะ รายการที่30ครับ รายการที่30เปิดมาฮะ โอ้โหรายการนี้เนื้อแรกน้ำพีนะเลขคนเบอร์44ฮะคุกจีวรครับนี่คุกจีวรนี่ครับ นี่ฮะรายการนี้ฮะ ต่อมาครับรายการที่31นะฮะ รายการที่31เปิดมาโอ้โหรายการนี้เป็นหุ้มทองคำครับเรามาลุ้นเลขกันพี่นะหุ้มทองคำมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ 2,000 แล้วนะครับ 2,000 แล้วนะครับอย่างที่เราทราบกันนะฮะแต่น้องเปิดอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับเปิดที่ 1,700 บาทใครไวใครได้นะครับนะฮะ 1,700 บาทขอดูเลขก่อนนะ ป้าบ322พี่โอ้โห3222นี่สุดจัดครับรายการนี้นั่น 1,700 บาทราคาเดิมพี่ 1,700 บาทราคาเดิมพี่หุ้มทองคำนะนี่ฮะ โอ้โห เนี่ย สวยๆเลยนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับนะรายการที่32ครับ รายการที่32เปิดมาครับโอ้โห นะครับเนื้อชั้นมากครับ หน้ากากทองทิพย์พี่เลขคุณเบอร์พี่203พี่นะฮะรายการนี้เอาไปฮะ400 บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปพี่รายการที่33รายการที่33เปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้ เป็นเนื้อก้นคกหน้ากากเงินลงยาจีวรพี่เลขคนเบอร์13 13เลยพี่138ครับนี่รายการนี้พี่นะ600 บาทนะ600 บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่34ครับ34เปิดมาเป็นเขียวมรกตนะครับรายการนี้แบบเต็มระบบเนี่ยฮะเลขคนเบอร์หมายเลข7ตัวเดียวฮะโอ้โหตัวอย่างเงี้ย รายการนี้หมายเลข7ตัวเดียวครับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่เต็มสุดนะครับมีข้อมือและมีกุดเงินตรงนี้นะฮะรายการนี้เปิดราคาเดิมพี่นะ600 บาทนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข7เลขสวยด้วยนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่35รายการที่35เปิดมาครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อว่าน108จินดามณีฮะเนื้อจินดามณีครับเลขคนเบอร์หมายโอ้โห นะว่าน108พี่ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข8ตัวเดียวเลขรวยฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข8ตัวเดียวเลขรวยฮะเอาแล้ว นะฮะเอาแล้วนะครับ จากปกติ450นะครับ น้องขอแล้วกัน ถือว่าน้องขอแล้วกันนะขอคนที่รับได้นะครับขอที่800 บาทผมปิดให้เลยเลข8ด้วยเลขรวยด้วยนะครับต่อมาครับรายการที่36ครับรายการสุดท้ายท้ายสุดนะฮะ รายการที่36รายการสุดท้ายท้ายสุดครับ รายการที่36ขออนุญาตเปิดนะฮะ ป๊าบโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อ นะฮะเนื้อชานหมากนะครับคุกจีวรหลวงปู่ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสาย79นะครับ79พี่นี่รายการนี้400 บาทนะครับการถ่ายปกโอ้โห วันนี้ก็มีทั้งหมดนะฮะ36รายการชอบใจกันไหนสามารถปิดกันได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยนะพี่นะ EP นะ EP นี้นะฮะแต่เป็นตอนที่2ลังที่3นะครับขอบคุณมากครับ